วันนี้น้องแอลจะกลับมาพร้อมกับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านในจังหวัดสุโขทัยครับ เรื่องนี้ผ่านมาสิบกว่าปี เรื่องบ้านสองเรื่องติดแล้วนะนะน้องแอลให้ชื่อเรื่องนี้ว่าผมผิดอะไร เรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดจะเป็นไงครับ เรามาติดตามรับฟังเรื่องนี้พร้อมๆกันดีกว่าครับ สวัสดีน้องแอล
สวัสดีครับพี่เก่ง
มานะครับ พี่อยากฟังเรื่องประสบการณ์ของแอลแล้วนะครับแอลเรื่องนี้ย้อนกลับไปสิบกว่าปีที่บ้านในจังหวัดสุโขทัยครับ เรื่องของผมผิดอะไรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ครับพี่เก่งคือเรื่องเนี้ยครับเกิดขึ้นแล้วก็ผ่านมาได้ประมาณสิบกว่าปีแล้วครับ
อือฮึ
ตอนนั้นนะครับผมเรียนอยู่ชั้นปวชสามครับ
อืม
วิทวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดสุโขทัยครับ
ครับ
ตอนนั้นนะครับผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งครับก็คือเรียนห้องเดียวกันแล้วก็สนิทกันมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับ
อืม อือฮึ
ชื่อว่าศักดาครับ
ครับ
ศักดาเนี่ยคือเขาเป็นเด็กที่เรียนเก่งนะครับแต่ว่าที่บ้านนะฐานะยากจนครับ
อืม
ก็เลยต้องหารายได้เสริมด้วยการแบบว่าไปช่วยสอนพิเศษครับที่สถาที่ที่ที่สถาบันสอนพิเศษแห่งหนึ่งครับ
อืม
ครับก็สอนให้กับเด็กปสามปสี่นะครับ
ครับ
จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งครับพี่เก่ง
อือฮึ
ตอนนั้นน่ะผมกับศักดาเนี่ยครับก็เรียนอยู่ในห้องเนี่ยครับ
อืม
แล้วก็มีครูที่เป็นเจ้าของสถาบันสอนพิเศษนะครับ
ครับ
มาหาศักดาครับที่ห้องเลยครับ
อืม อืม
แล้วก็เรียกศักดาออกไปคุยครับ
ครับ
พอคุยเสร็จเนี่ยผมก็เห็นศักดาเดินกลับมาแล้วก็มีสีหน้าที่เคร่งเครียดนะครับ
อืม
ผมก็ไม่รู้ว่าไปคุยอะไรกันเดินเข้ามาหน้าตึงเลยครับ
อือฮึ ครับ
ครับผมก็เลยถามศักดาไปว่าเออมีเรื่องอะไรหรือเปล่าเนี่ยครับ
อืม
ศักดาเขาก็เล่าให้ผมฟังว่าคือที่ออกไปคุยเมื่อกี้
ครับ
เจ้าของที่สอนพิเศษนะครับเขามาถามศักดาว่าได้ไปทำอะไรเด็กที่เรียนพิเศษหรือเปล่า
อืม ครับ
เนี่ยครับเพราะว่ามีเด็กผู้หญิงนะครับมาเล่าให้เขาฟังว่าศักดาครับไปจับเด็กคนนั้นนะครับแก้ผ้าแล้วก็เอามือลูบเอามือลูบไล้ตามตัวครับเหมือนตอนที่แม่อาบน้ำให้ครับ
เฮ้ย อืม เหมือนทำอนาจารเด็กอะเนาะ
ใช่ครับประมาณนั้นเลยครับ
เออ เออ
ซึ่งศักดาครับเขาก็งงแล้วก็บอกกับผมว่า
ๆ ครับ
เขาอะไม่ได้ทำครับ
อืม
ใช่ครับแต่ผมก็ยังสงสัยในตัวเพื่อนผมอยู่นะครับว่าเออถ้าไม่ได้ทำแล้วทำไมถึงเด็กไปฟ้องนะครับถึงมีเด็กไปฟ้องได้นะครับ
อืม เออ ครับ
ก็เรื่องนี้ครับก็เป็นเรื่องราวใหญ่โตเลยนะครับ
อืม
เพราะว่าสำหรับคนต่างจังหวัดนะครับเรื่องพวกนี้คือมันเป็นเรื่องใหญ่ครับ
อา ใช่ ๆ ๆ อะฮะ
ใช่ครับผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาก็เรียกศักดาไปให้ปากคำครับ
ครับ
แล้วก็มีตำรวจด้วย
อืม
ครับตอนนั้นผมก็ไปด้วยครับเพราะว่าศักดากับผมก็คือเป็นเพื่อนที่สนิทกันมาตั้งแต่เด็กนะครับ
อืม ครับ
แล้วผมพอไปถึงนะครับ
อือฮึ
ก็ในห้องสอบสวนนั้นนะครับก็มีพ่อแม่ของเด็กที่โดนลวนลามอะครับ
อืม ครับ
แล้วก็เด็กผู้หญิงที่โดนลวนลามอะครับ
อืม
ครับตำรวจก็ถามเด็กผู้หญิงคนนั้นเลยว่า โดนศักดาเนี่ย ลวนลามใช่ไหมเนี่ยครับ
อืม
แต่เด็กผู้หญิงคนนั้นเขาก็เงียบนะครับไม่ได้ตอบอะไรเลย
ครับ
หลังจากนั้นตำรวจนะครับก็ได้เรียกเด็กผู้หญิงอีกหลายๆคนครับที่เรียนพิเศษกับศักดาเนี่ยครับ
อือฮึ ครับ
เข้าไปสอบถามว่าโดน
อืม
ลวนลามหรือเปล่า
อืม
ครับ แล้วก็มีเด็กสองสามคนเนี่ยครับบอกว่าศักดาก็แบบไปถูกเนื้อต้องตัวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่ครับ พอแบบหลังจากนั้นนะครับข่าวก็แพร่ไปไวมากเลยครับ
ครับ
แล้วก็มีตำรวจมาหาศักดาเพื่อสอบปากคำอยู่เรื่อยๆครับ
อืม อืม
ใช่ครับทำให้ทุกคนในหมู่บ้านนะครับแล้วก็เพื่อนที่วิทยาลัยครับ
ครับ
ก็พูดกันไปต่างๆนานาว่าศักดาเนี่ยเป็นพวกโรคจิตชอบลวนลามเด็กอะไรเงี้ยครับ
อื ม ๆ ๆ
ใช่ครับพอมีข่าวพวกนี้ออกมาครับทางวิทยาลัยครับ
ครับ
ก็เลยระงับทุนการศึกษาของศักดาเลย
โอ๊ย เออ ๆ ๆ อะฮะ
ครับแล้วเพื่อนที่วิทยาลัยนี่ครับก็พากันรังเกียจครับ
ครับ
แต่ผมคนหนึ่งนะครับที่ไม่เชื่อว่าศักดาเขาจะทำแบบนั้น
ซึ่ง ณ ตอนนั้นเนี่ย แอลกับศักดาเนี่ยสนิทกันมากถึงขั้นว่ารู้อกรู้ใจกันเลยไหม?
ใช่ครับก็เล่นกันมาตั้งแต่เด็กอะครับ
เออ เออ ซึ่งเพื่อนเนี่ยไม่น่ามีพฤติกรรมแบบนี้แน่ๆ
ใช่ครับ
เออ ๆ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 
เพราะว่าศักดาเนี่ยเขาเป็นคนตั้งใจเรียนมาตั้งแต่เด็กคือเรียนนี่ก็ได้ที่หนึ่งแล้วเกรดสี่ตลอดนะครับ
อืม อืม เออ ครับ
ใช่ครับแล้วก็มีนิสัยเรียบร้อยครับ
เออ
ใช่คือพ่อกับแม่ผมนี่คือจะชมศักดาเขาตลอดว่าเออเนี่ย
ครับ
เป็นเด็กดีนะอะไรนะแล้วผมก็ลองสงสัยอยู่ว่าเอ้า
อืมๆ ครับ
แล้วจะไปทำแบบนั้นได้ยังไงครับ
อา
แต่ว่าตอนนั้นนะครับผมก็ถูกพ่อกับแม่ก็คือสั่งให้เลิกติดต่อกับศักดาไปเลยบอก
อืม คือให้ห่างกันเสีย
ลูก
มันไม่ดี อะไรแบบนี้นะ
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับเพราะว่ากลัวชาวบ้านก็จะหาว่าผมเป็นโรคจิตกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ใช่ครับซึ่งตอนนั้นผมก็แบบยังเป็นเด็กอยู่ครับก็เลยแบบ
อือฮึ
ยังขัดคำสั่งพ่อแม่ไม่ได้
ครับ
ครับจนเวลาผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนครับพี่เก่ง
อือฮึ
ตำรวจเขาก็ยกเลิกคดีของศักดาไปครับ
อ้อ
ใช่ครับเพราะว่าคำให้การของเด็กผู้หญิงนะครับที่บอกว่าถูกศักดาลวนลามอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ
ไม่เป็นความจริงครับ
มันไม่เป็นความจริงเพราะอะไร?
ก็เพราะว่าทั้งเรื่องที่เด็กคนนั้นบอกว่าถูกศักดาเนี่ยเขา ลวงเข้าไปในห้องเก็บของครับ
อืม <clears throat>
เพื่อทำอนาจารนะครับ
อืม
แต่ห้องเก็บของนะครับคือถูกล็อกไว้ตลอด
อืม
แล้ว และคนที่มีกุญแจก็มีแค่แม่บ้าน แล้วก็เจ้าของที่สอนพิเศษเท่านั้นครับ
ครับ
ศักดาไม่มีกุญแจครับ
อา ซึ่งไม่มีทางที่ศักดาจะพาเด็กคนนั้นเข้าไปในห้องนั้นได้อยู่แล้ว เออ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ช่วงเวลาที่เด็กผู้หญิงคนนั้นนะครับที่บอกว่าถูกศักดาลวนลามหลังเลิกเรียนนะครับ
ครับ อืม อืม
ครับ พ่อแม่ของเด็กผู้หญิงคนนั้นนะครับ ก็จะมารอรับลูก หลังจากที่เรียนพิเศษนะครับ เป็นคนแรกๆด้วยครับ
อ๋อ ก็เท่ากับช่วงเวลา ไทม์ไลน์ ก็ไม่มีทางเป็นไปได้ที่ศักดาจะพาน้องไป อืม
ใช่ครับ
เออ
ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่ว่าศักดาจะไปลวนลามเด็กคนนั้นได้ เพราะว่ายังมีเด็กที่ยังอยู่ที่เรียนพิเศษนั้นนะครับอีกเยอะ
ครับ อืม
ครับ และศักดาก็ไม่เคยกลับคนสุดท้ายด้วย เพราะว่าต้องไปช่วยงานที่บ้านต่อครับ
อืม ก็พูดง่าย ๆ คือเลิกปุ๊บก็กลับทันทีเหมือนกัน อืม
ใช่ครับ
อะฮะ
ส่วนเด็กอีกสองสามคนนะครับ ที่บอกว่าศักดาเนี่ยไปลวนลามเขา
อือฮึ
ก็บอกกับตำรวจว่าพอดีเห็นเพื่อนบอกว่าถูกลวนลาม
ครับ
ก็เลยคิดว่าตัวเองถูกลวนลามเหมือนกัน เพราะว่าก็เคยถูกศักดาแตะเนื้อต้องตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ด้วยความเป็นเด็กอะเนาะ ไอ้การที่ผู้ใหญ่มาจับ มาแตะเนื้อต้องตัว อาจจะคิดว่าถูกลวนลาม หรือว่าอะไรแบบนี้
ใช่ครับ เหมือนกับว่าเป็นอุปทานหมู่อะครับ
เออ
พอมีเพื่อนบอกว่าเฮ้ยโดนลวนลามปุ๊บก็เข้าใจว่าเฮ้ยตัวเองโดนด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
อือ ๆๆ ครับ ๆ อืม
ครับ แต่ว่าการแตะเนื้อต้องตัวนั้นก็เป็นเพียงแค่ในห้องเรียนเท่านั้นครับ ไม่มีการไปแตะข้างนอกเลย
เออ อืม
ครับ แต่ว่าถึงแม้ว่าตำรวจเนี่ยครับเขาจะยกเลิกคดีของเพื่อนผมไปใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ก็ยังมีชาวบ้านบางส่วนครับ เขายังเชื่อว่าศักดาทำครับ
อืม ครับ
ครับ แต่ศักดาเนี่ยคือไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าอาวาสซึ่งเป็นวัดดังในพื้นที่ครับ
อืม ครับ
เพราะว่าตอนสมัยเด็กอะครับศักดาเขาไปบวชเณรที่วัดนี้แล้วก็เป็นเด็กวัดเนี่ยครับจนโตเลยครับ
อืม ครับ อืม
ครับ แต่ว่าเรื่องเนี้ยครับ เหมือนว่ามันจะผ่านไปได้สักพักหนึ่งแล้ว
อืม
แต่ศักดาเขาก็ยังโดนเพื่อนที่วิทยาลัยครับ แล้วก็ชาวบ้านครับรังเกียจเหมือนเดิมครับ
อ๋อ เหรอ
ใช่ครับ
อืม
คือเขาไม่เชื่อไงครับเขาคิดว่าเนี่ยศักดาไปขอความช่วยเหลือจาก
ครับ อืม ๆ
คนคนใหญ่คนโตอะไรเงี้ยครับ
เหมือนใช้เส้นเพื่อปิดคดี กลบข่าว อะไรแบบนี้นะ เออ
ใช่ครับประมาณนั้นครับ
อืม ครับ
รวมถึงบูอะครับ ที่เขาเป็นพี่ชายของเด็กผู้หญิงที่ถูกลวนลามด้วยครับ
อือฮึ
เขาก็จะคอยโพสต์กระทู้ในเว็บของวิทยาลัยครับว่าน้องสาวของเขาก็ยังมีอาการหวาดกลัวผู้คนอยู่
ครับ อืม
ไม่กล้าให้เขาแตะเนื้อต้องตัวอะไรเงี้ยครับ
อ้อ อะฮะ
ใช่ครับ จนแบบผมทนไม่ไหวก็เลยไปถามบูตรงๆเลยว่า
ครับ
นี่สรุปแล้วน้องสาวเองอ่ะถูกศักดามันทำแบบนั้นจริงเหรอ
เออ
ที่เองโพสต์อ่ะ
ครับ
ครับ บูมันก็ตอบผมมาแบบหน้านิ่งๆเลยนะครับว่า
อืม
ไม่จริงหรอก
อ้าว
ใช่ครับ พอผมได้ยินแบบนั้นนะครับ ผมก็เลยถามต่อไปอีกว่า เอ้า
เออ
แล้วถ้าเป็นแบบนั้นเองจะไปโพสต์ทำไม ก็ให้เรื่องมันจบไปสิ
ใช่ เออ ทำเพื่ออะไร
ใช่ครับ
อืม
บูมันก็ตอบผมกลับมาว่า อ๋อ ก็ไอ้ศักดามันเรียนเก่ง แถมหน้าตามันก็ดีด้วย
อืม เจ้าบู
ก็เลยแบบว่า ใช่ครับ เจ้าบูมันพูดครับ
เออ
ครับ ก็เลยแบบว่ามีแต่สาวๆเนี่ยคอยไปกรี๊ดกราด แล้วแถมอาจารย์ก็ยังคอยให้ท้ายเจ้าศักดาอีกเนี่ยครับ
อืม ครับ ๆ
แล้วผู้หญิงที่บูชอบอะครับ ก็ยังไปชอบศักดาอีก
อ๋อ ก็เลยพูดง่าย ๆ ก็คือจะป้ายความผิดให้เพื่อน มีมลทินต่อ เออ
ครับ ก็เลยประมาณแบบว่าบูเขาก็เลยบอกให้น้องสาวครับ
อืม <clears throat>
ที่แบบว่าเป็นแฟนคลับของศักดาอยู่แล้ว ก็คือแบบว่าโอ้โหพี่ศักดานี่แบบทั้งเก่งทั้งหน้าตาดีอะไรเงี้ยครับ
อืม
ครับ ก็เลยไปบอกน้องสาวตัวเองว่า เนี่ย ถ้าอยากได้ศักดาเป็นแฟนน่ะ ก็ให้ไปบอกคนอื่นสิว่า เนี่ยศักดาเขากอดเขาหอมเขาจูบเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่ครับ แต่จริงๆคือมันหยาบกว่านี้ครับ ผมผมพูดไม่ได้ครับ
ครับ ๆ ๆอืมเออ ๆ ๆ เข้าใจ ๆ อืม
ใช่ครับ คือคนอื่นเขาก็จะได้คิดว่า เออเนี่ยศักดาเป็นแฟนของน้องสาวเขาอะครับ
อืม
แต่บูเขาก็ไม่คิดว่าไอ้คำพูดที่แบบเขาพูดเล่นๆขำๆเนี่ยครับ
ครับ
น้องสาวเขาจะเอาไปพูดจริงๆครับ
อืม มันก็เลยเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมา ซึ่งศักดาเนี่ยก็ไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่อะไรด้วย เลยต้องกลายเป็นคนผิดเสีย โดนสังคมลงโทษไปก่อน อืม
ใช่ครับ
ครับ
แต่ในเมื่อแบบว่าเรื่องมันเลยเถิดไปแล้วอะครับ
เออ
แล้วศักดาก็คือตกต่ำลงอะครับ
ครับ
มันก็สะใจเขาอะครับ
อืม
ใช่ครับ บวกกับว่ามีเพื่อนอีกหลายคนที่แบบว่าไม่ชอบศักดาด้วย
ครับ
ครับ ก็เลยรวมหัวกันเอาใหญ่เลยครับทีเนี้ย
อืม
ใช่ครับ พอผมได้ยินที่บูเขาพูดกับผมครับ ผมก็ช็อกว่าแบบ
ครับ อือฮึ
ไม่น่าเชื่อว่าแบบความอิจฉาริษยาของคนเนี่ยครับ มันจะทำให้คนแบบทำร้ายกันได้ขนาดนี้
ใช่ ๆ ๆ
ใช่ครับ ยิ่งบูกับเพื่อนๆเขาเนี่ยครับ
อืม
ยังกระพือข่าวกันอยู่อย่างเงี้ยครับ
ครับ
มันก็ทำให้คนในวิทยาลัยครับ พากันเชื่อไปใหญ่ไงครับ ว่าโอ้โหมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยครับ
อืม อืม
ใช่ครับ จนมีอยู่วันหนึ่งครับ ผมได้เจอกับศักดาครับที่แบบว่าศักดาเขาหายไปเลยครับ
ครับ
ไม่ได้มาเรียนเป็นเวลานานมาก
อืม
ใช่ครับ ผมก็ถามศักดาไปว่า เออ เป็นยังไงบ้างเพื่อน อะไรเงี้ยครับ
อืม
ศักดาก็บอกกับผมมาว่า เออ ช่วงนี้แย่มากเลย เพราะว่าทุนการศึกษาก็โดนตัด
ครับ อืม
แถมที่บ้านก็ขายของไม่ได้ เพราะว่าชาวบ้านเขาคิดว่าแบบ เฮ้ย เนี่ยลูกบ้านนี้เป็นโรคจิตนะ
อื
อะไรเงี้ยครับ
อ ๆ ๆ ๆ
ก็เลยแบบพากันไม่มาซื้อของครับ
ครับ
ก็เลยแบบไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าเทอมครับ
อืม
ครับ แล้วก็พูดตัดพ้อว่า เออ เนี่ย ทำไมชีวิตเขาเนี่ยต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้
ครับ
คือมันเหนื่อย มันแบบไม่อยากอยู่แล้วเงี้ยครับเขาพูดกับผมแบบนี้
อืม อะฮะ
ใช่ครับ คือพอผมได้ยินน้ำเสียงของศักดาครับที่พูดออกมาครับ
ครับ
คือผมก็สัมผัสได้เลยว่าแบบถึงความทุกข์ใจของเขาอะครับ
เออ ใช่ ๆ
ใช่ครับ ผมก็เลยพูดปลอบใจแบบเพื่อนผมเงี้ยไปว่า เออ ไม่เป็นไรหรอก
อืม
เดี๋ยวทุกอย่างมันก็ดีขึ้นเอง
อืม ครับ
เดี๋ยวเรื่องมันก็เงียบ เองไม่ผิดอะไรหรอก
อืม
เงี้ยครับ สู้ๆนะ เงี้ยครับ
ครับ
ศักดาเขาก็ยิ้มให้ผมแล้วเขาก็เดินจากออกไปครับ
ครับ
แล้วพอเช้าวันถัดมาครับ
<clears throat> อืม
ตอนที่ผมกำลังเรียนอยู่ครับพี่เก่ง
อืม
ผมก็ได้ยินเสียงคนอื้ออึงดังมาจากข้างล่างตึกอะครับ ที่ผมเรียนครับ
อืม อืม
ใช่ครับ ตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่าคนมาแบบมุงอะไรกัน ทำไมเสียงถึงอื้ออึงขนาดนี้ครับ
ครับ อือฮึ
พอผมเดินไปดูครับ
อา
ผมก็เห็นว่าศักดาเนี่ยครับ
ครับ
นอนกองอยู่กับพื้น แล้วก็มีเลือดเต็มพื้นเลยครับ
เฮ้ย อย่าบอกนะว่า ศักดากระโดดตึกลงมา
ใช่ครับ ผมถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็บอกว่าเขาเห็นศักดาครับ
เออ
อยู่ที่ระเบียงชั้นสี่
ครับ
แล้วก็กระโดดลงมาครับ
โอ๊ย อืม
ใช่ครับ พอผมเห็นแบบนั้นนะครับผมก็รู้สึกเสียใจมาก
ครับ <clears throat>
เพราะว่าเป็นเพื่อนที่ผมสนิทมาตั้งแต่เด็ก
อืม ๆ
แล้วก็บวกกับความโมโห ผมก็เลยวิ่งไปหาบูที่ห้องเรียนครับ
<clears throat> ครับ
ก็เห็นบูกับกลุ่มเพื่อนๆเขาครับ ที่ร่วมกันบูลลี่ศักดานี่แหละครับ
อา
ก็หน้าเสียกันใหญ่เลยครับ
เออ
ผมก็เลยเดินไปกระชากคอเสื้อบูแล้วก็ถามไปเลยว่า
ครับ
เนี่ยเป็นไงล่ะสะใจพวกเองแล้วใช่ไหมเนี่ยศักดามันกระโดดตึกตายไปแล้ว
อืม ครับ
สมใจพวกเองแล้วสิ
อืม
เนี่ย บูมันก็หน้าเสียแล้วก็พูดกับผมว่า
ครับ
มันก็ไม่คิดว่าศักดาจะไปกระโดดตึกตาย
เออ ซึ่งเอาจริง ๆ มันก็ไม่ควรแบบ <tsk> อย่าใช้คำว่าไม่น่าคิดนะ จริง ๆ มันไม่ควรบู ไม่ควรคิดเรื่องราวแบบนี้ตั้งแต่แรกเสียด้วยซ้ำไป เออ
ใช่ครับ
เออ
ก็คือบูมันก็บอกว่าพวกมันก็คือแค่เล่นกันแค่สนุกขำๆอะครับ
ครับ
ไม่ได้คิดอะไร
อืม
ว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่โตขนาดนี้
อืม
แต่พอพูดจบอะครับ บูกับเพื่อนก็เดินจากไป
ครับ
หลังจากนั้นไม่นานนะครับพี่เก่ง
อือฮึ
มันก็เริ่มมีข่าวว่าเด็กที่เรียนพิเศษอะครับ
ครับ
ที่ศักดาเคยสอนนะครับ
เออ
มักจะได้ยินเสียงคนเขียนกระดานไวท์บอร์ดครับ
เขียนกระดานไวต์บอร์ด ไวต์บอร์ดมันก็จะ งี้นะเออ
ใช่ครับ ใช่ แต่พอเดินตามเสียงไปดูครับ
ครับ
ก็ไม่มีใครครับ
แล้วบนกระดานมีรอยเขียนไหม?
ไม่มีครับ
อืม
ครับ แล้วที่วิทยาลัยครับ
ครับ <clears throat> อืม
นักศึกษาภาคค่ำอะครับ ที่เลิกเรียนแล้วครับ
ครับ
ครับ เขาเดินมาเป็นกลุ่มๆอะครับ
อา
ครับ ก็จะมีคนเห็นครับว่ามีนักศึกษานั่งอยู่ตรงระเบียงชั้นสี่ครับ
อะฮะ ครับ
แล้วก็กระโดดลงมาต่อหน้าต่อตา แล้วก็ร่วงแหมะต่อหน้าเขาเนี่ยครับ
โอ้ โอ้โฮ เออ ๆ
ครับ แล้วก็แบบพอเขาเห็นแบบนั้นเขาก็แตกหึ่มกัน
อืม
แล้วเขาก็วิ่งหนีกันไปคนละทาง
อืม อืม
แล้วก็ไปตามคนมาดูว่าเฮ้ยเนี่ยมีคนตกตึกนะอะไรเงี้ยครับ
ครับ อือ ฮึ ๆ
แต่พอมาดูปุ๊บก็จะพบแค่ซากศพของสัตว์ครับ ไม่ว่าจะเป็นหมาแมวหรือนกก็มีครับ
เหรอ อยู่ตรงจุดที่เห็นว่าศักดาตกลงมานั่นน่ะนะ
คือผมไม่แน่ใจว่าจุดที่ศักดาตกมาไหม แต่เป็นตึกที่ศักดาเขากระโดดครับ
เออ
แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นจุดเดียวกันไหม
เหรอ แต่ทุกครั้งที่เห็นศักดาโดดลงมาเนี่ย จะมีซากของสัตว์เหล่าเนี้ยกองอยู่ตรงบริเวณนั้น
ใช่ครับพี่เก่ง
โอ๊ย เหรอ
ใช่ครับ แล้วเจอกันแบบเจอกันเรื่อยๆครับ
เออ
ใช่ครับ จนแบบว่านักศึกษาภาคค่ำนี่คือไม่กล้ามาเรียนกลางคืนเลยครับ ต้องขอไปเรียนช่วงเย็นแทน แล้วเลิกไม่เกินสองทุ่ม
โอ้โฮ โอ้ เข้าใจ เข้าใจเลยนะ เออ ๆ ๆ
ใช่ครับ
ครับ นะครับ
แล้วเรื่องราวความเฮี้ยนนะครับ ของผีศักดาเนี่ยครับก็ล่ำลือกันไปเรื่อยๆครับ
ครับ อืม
จนกระทั่งวันหนึ่งครับ ผมก็ไปเจอบูเขาครับ
ครับ
ที่วิทยาลัยครับ
อืม อืม
ก็เห็นบูเขามีสีหน้าเครียดๆครับ ขอบตาค้ำครับเหมือนคนอดหลับอดนอนมาหลายวันนะครับพี่เก่ง
ครับ อืม
ผมก็เลยทักบูไปว่า เฮ้ยบูเป็นไรวะ
ครับ
ทำไมหน้าตาดูไม่สดใสเลย
อืม ๆ
เป็นอะไรหรือเปล่าเงี้ยครับ
อืม
แต่พอผมทักอย่างเงี้ยปุ๊บบูมันสะดุ้งแบบสะดุ้งตัวหยงเลยนะครับพี่เก่ง
เหรอ เหมือนคนระแวงอะไรอยู่สักอย่างหนึ่ง เหมือนใจลอย ๆ อะนะ เออ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับ
เออ ๆ ๆ
แล้วก็พูดกับผมว่าเฮ้ยแอลกูจะทำยังไงดีวะ
ครับ อืม
ไอ้ศักดามันมาหากูที่บ้านทุกคืนเลย
เฮ้ย เหรอ?
จนกูไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาหลายวันแล้ว
เหรอครับ แล้วบูเล่าต่อว่า ไอ้การที่ศักดามาหาที่บ้านทุกคืนเนี่ย มาในลักษณะแบบไหนอะ?
ก็มาในลักษณะที่แบบว่าคอห้อยอะครับ เพราะว่า
โอ้
ตอนที่งานศพอะครับ
ครับ
คือหมอเขาบอกว่าศักดาตายเพราะคอหักครับ เขากระโดดลงมาแล้วคอหักครับก็มาคอห้อย
อืม อืม เหมือนหัวปักลงมานะ เออ
ใช่ครับ คอพับมาเลยครับ
ครับ
แล้วก็มายืนอยู่ตรงปลายเตียงนะครับ
โอ๊ย อะฮะ แล้วยังไงต่อ
ครับด้วยความที่ว่าผมเป็นวัยรุ่นอยู่ครับผมก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีเท่าไหร่ครับ
ครับ อืม
ครับแต่ว่าข้างในใจผมก็คิดว่าอ๋อบูมันคงรู้สึกผิดจนหลอนไปเองนะครับ
อืม ๆ ๆ
ว่าที่ทำให้เพื่อนคนหนึ่งตายครับ
ครับ
ครับหลังจากนั้นผ่านไปประมาณสองสามวันครับ
ครับ
ในระหว่างที่ผมกำลังรอพ่อมารับอยู่ที่หน้าวิทยาลัยครับ
อือฮึ
ผมก็เห็นบูอะครับเขากำลังขับมอเตอร์ไซค์กำลังจะออกจากประตูวิทยาลัยครับ
อะฮะ ครับ
สายตาของผมครับก็เหลือบไปเห็นศักดาครับ
อา
นั่งซ้อนท้าย
หือ
มอเตอร์ไซค์ของบูอยู่ครับ
เดี๋ยว แอล แน่ใจเหรอว่าเป็นศักดาจริง ๆ ณ ตอนนั้นน่ะที่เห็นน่ะ
แน่ใจครับเพราะว่าผมกับศักดาเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก
เหรอ?
คือแวบแรกมันจำได้อยู่แล้วครับพี่เก่ง
เหรอครับ แล้วตอนที่เห็นศักดาซ้อนมอเตอร์ไซค์บูอยู่น่ะ คือศักดายังไง ใส่ชุดนักศึกษาซ้อนเหมือนกับคนปกติแบบเนี้ยเหรอ?
ไม่ไม่เหมือนคนปกติครับเป็นชุดนักศึกษาที่มีเลือดแล้วก็คอพับเหมือนกับที่บูเล่าเลยครับ
โอ้ย จริงดิ เออ ๆ ๆ ๆ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือว่าอยู่ๆครับ
อืม
บูเขาก็บิดมอเตอร์ไซค์ไปตัดหน้ารถเก๋งที่กำลังขับออกมาด้วยความเร็วเลยครับ
เฮ้ย
ใช่ครับ
ครับ
แล้วผมก็ได้ยินเสียงเบรกครับดังเอี๊ยดแล้วก็โครมครับ
โอ้ย
ใช่ครับ
อืม
แล้วผมก็เห็นร่างของบูครับเขากระเด็นขึ้นไปครับบนฝากระโปรงรถเก๋งครับ
ครับ อืม
แล้วก็กลิ้งขึ้นไปบนหลังคาแล้วก็ตกลงมากระแทกพื้นครับ
ครับ
จากนั้นนะครับผมก็เห็นศักดาครับ
โอ้ ครับ
มานั่งยองๆอยู่ที่บริเวณหัวของบูครับ
ครับ
แล้วก็เอามือจับหัวของบูจากนั้นก็ค่อยๆบิดหัวของบูจนหน้าของบู
อะฮะ
บิดไปข้างหลังครับ
ครับ
แล้วก็หายไปครับ
โอ๊ย เออ ๆ
ใช่ครับหลังจากนั้นไม่นานครับพ่อของผมก็มารับ
ครับ
แล้วก็ผ่านไปได้สองสามวันก็เป็นงานศพของบูครับ
อืม
ครับแล้วผมก็เลยถามพ่อกับแม่บูว่าบูเขาเสียเพราะอะไรไงครับ
ครับ
พ่อกับแม่บูเขาก็บอกว่าอ๋อบูอ่ะเขาโดนรถชนแล้วก็คอหักครับ
โอ้โฮ ซึ่ง มันก็เหมือนกับลักษณะที่ศักดาเนี่ยเสียชีวิต คือคอหักเหมือนกัน อะฮะ
ใช่ครับ
ครับ
ผมก็เลยคิดว่าเออในเมื่อแบบว่าบูก็ตายไปแล้ว
อืม
ศักดาเขาก็คงน่าจะแบบว่าเป็นสุขได้แล้วแหละ
ครับ
เนี่ยครับ
อืม
แต่ว่ามันกลับไม่เป็นอย่างนั้นครับ
เดี๋ยวนะ คือใช้คำว่า เลือดล้างเลือดนี่ยังไม่จบเหรอ ยังมีเรื่องต่อ ไอ้เรื่องต่อที่ว่าเนี่ย ความแค้นของศักดาเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นต่อแอล
ก็ยังแบบว่ามีเด็กได้ยินเสียงคนเขียนกระดานไวท์บอร์ดในห้องที่ศักดาเคยสอนนะครับ
อืม ครับ
บ่อยครั้งครับ จนไม่มีเด็กกล้ามาเรียนแล้วที่เรียนพิเศษนั้นต้องปิดตัวลงไปครับ
เหรอ เออ ๆ นะครับ
ใช่
เออ โอ้โฮ นี่น่ากลัวว่ะ มันจะมีอีกคนหนึ่งอะ <tsk> ที่เป็นตัวต้นเรื่องเหมือนกัน คือน้องสาวของบลู คนเนี้ย
ครับ
คนที่ทำให้ตัวของศักดาเนี่ยต้องมีมลทินตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ย น้องเขาคนเนี้ย มีใครรู้ข่าวบ้างไหมอะว่า เจอเรื่องราวเหตุการณ์อะไรแปลก ๆ บ้างหรือเปล่าแอล
ก็คือหลังจากที่เขาเสียพี่ชายไปเขาก็เป็นแบบเด็กเงียบๆอะครับไม่สุงสิงกับใครครับอาจจะช็อกหรือเสียใจที่พี่ชายเสียชีวิตหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ
อืม ครับ เออ เออ ก็ถ้ามองในมุมนั้นก็ ก็ ก็เป็นไปได้นะครับ
ครับ
อืม
ใช่ครับก็คือกลายเป็นเด็กเงียบๆไปเลยแบบไม่สุงสิงกับใครอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม นะครับ แล้วก็นักเรียนที่เรียนพิเศษอยู่ที่นี่ ก็ไม่มีใครกล้ามาเรียนเลยนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าพอหลังเลิกเรียนอะไรเงี้ยครับเขาก็จะปิดห้องปิดไฟใช่ไหมครับ
อา ครับ
มันก็จะมีเด็กที่แบบว่ายังไม่ได้กลับอย่างเงี้ยครับพ่อแม่ยังไม่มารับเงี้ย
อืม อืม
เขาก็จะได้ยินเสียงแบบเหมือนคนเขียนกระดานไว้บอร์ดอะครับ
ครับ
พอเขาเดินไปดูก็ไม่มีใครครับมีห้องเปล่า
เออ โอ้โฮ โอ้โฮ
ๆใช่ครับ
โหดว่ะ เรื่องนี้โหดมาก โหดมาก <sucks teeth> โอ้โฮ จะใช้คำว่าแบบ เอานะ ถ้าแบบมองในเรื่องของเวรกรรมนะ เวรกรรมมันตามทันจริง ๆ นะ นะครับ แต่ถ้ามองใน
ครับ
ใน ในมุมอย่าง อย่างที่แอลเล่ามาเนี่ย ก็คือวิญญาณมัน <tsk> โอ้โฮ ใช้คำว่าศักดานี่คือแค้นฝังหุ่นเลยนะ นะครับก็คือตัวเองไม่ได้ผิดอะ
ครับ
จริง ๆ สมชื่อเรื่องนะครับ ผมผิดอะไร คือเราไม่ได้ผิดอะไรจริง ๆ มันเกิดจากความที่ว่าอิจฉาริษยาของคนบางคน ที่พยายามจะปั้นเรื่อง ปั้นน้ำเป็นตัวเนี่ย เพื่อที่จะทำให้คนอื่นเนี่ยมีมลทิน ทำให้คนอื่นเนี่ยเขาเรียกว่า เอ่อ ถูกสังคมประณาม เพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะได้แบบว่าสะใจอะ เขาอิจฉาอะ ไม่อยากให้เห็นคนอื่นเขาดีกว่า ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเลยจริง ๆ นะ นะครับ แล้วก็กลายเป็นว่าผลที่ตัวเองทำแล้วสะใจเนี่ย ความสะใจมันมาซึ่งการสูญเสียของคนคนหนึ่งซึ่งไม่ได้ทำผิดอะไร
ครับแต่เรื่องนี้ยังไม่จบอีกนะครับพี่เก่ง
เออ เฮ้ย ไม่จบเหรอ ยังไง เฮ้ย ยังไงต่อแอล
ครับ แล้วก็นักศึกษาภาคค่ำอะครับ
เออ
ก็ยังเห็นว่ามีคนตรงระเบียงชั้นสี่ครับ
อืม
แล้วก็กระโดดลงมาครับ
ครับ
แต่คราวเนี้ยครับหลังจากที่บูตายไปแล้วใช่ไหมครับ
อา ใช่
เขาไม่ได้เห็นคนเดียวแล้วครับเขาเห็นเป็นสองคนครับ
เห็นเป็น สอง อือ ฮะ เห็นเป็น สอง คน แล้ว สอง คนที่เห็นมาเนี่ยเป็นผู้ชายทั้งคู่
ใช่ครับแล้วก็กระโดดลงมา
พร้อมกัน
อยู่เรื่อยๆครับใช่ครับ
เฮ้ย
จนกระทั่งผมเรียนจบแล้วก็ย้ายออกมาเรียนที่อื่นผมก็ไม่ได้ตามข่าวอีกเลยครับ
อืม อะฮะ ๆ โอ้โฮ เท่ากับว่าสิ่งที่ทุกคนเจอ สิ่งที่ร่ำลือเล่าอ้างมา ที่มันเกิดขึ้นในสถาบันเนี้ย ก็กำลังจะบอกว่า ก็คือการว่าตัวของศักดาเองก็ดี เสียชีวิตไปแล้ว ทำให้ตัวของบูเสียชีวิตตามไปด้วย จากสิ่งที่แอลเห็น ณ วันนั้นนะ นะครับ คาดว่าคงจะเป็นการ โอ้ ผีแก้แค้นอะเนาะ ก็เลยกลายเป็นว่า ตัวของศักดาก็เอาดวงวิญญาณของบูเนี่ยมาอยู่ด้วย แล้วก็ทำเหตุการณ์ซ้ำๆ เหมือนกับให้รู้ว่าที่ฉันเนี่ยต้องตายเนี่ยเพราะแก เพราะฉะนั้นแกต้องอยู่กับฉันแบบนี้ตลอดไปจนกว่าจะหมดอายุขัย
ครับ
โอ้
ก็น่าจะประมาณนั้นนะครับ
โอ้โฮ แอล โหดว่ะ อันนี้โหดว่ะ น่ากลัวว่ะ นึกภาพตามแล้วแบบ อื้อฮือ พี่เคยเรียนภาคค่ำแต่พี่จะนึกถึงบรรยากาศภาคค่ำออกนะ แต่ว่ามันจะแบบเงียบๆ มันจะดูวังเวงนะ เวลาจะทำอะไรก็ตามแต่มันก็จะแบบ มันก็จะได้ยินไปหมดอะเนาะ แต่นี่แบบ อื้อฮือ นึกภาพตามตอนที่แบบมีเสียงเขียนกระดานไวท์บอร์ด มันก็จะดัง อิ๊ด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  แล้วไปดูไม่มีนะ แล้วยิ่งแบบไอ้ตอนที่ว่าคนเห็นศักดากระโดดลงมา แล้วก็โอ้โหนั่นก็กรี๊ดแล้วนะ แต่พอไอ้ตรง มันมีจุดหนึ่งที่แบบพี่เก่งสงสัยมากว่าทำไมพอเห็นร่างศักดากระโดดลงมาปุ๊บเนี่ย มันจะต้องมีซากสัตว์ จะต้องมีอะไรที่มันตายอยู่ตรงบริเวณนั้นด้วย เออ อันนี้น่าสงสัยเนี่ยแปลก
มันมันอาจจะเป็นแบบว่าความแค้นของเขามั้งครับที่เขาโดนใส่ร้ายโดนป้ายมลทินจนเขาแบบอยู่ไม่ได้ในสังคมมั้งครับ
อืม อืม อะฮะ ซึ่ง ณ ตอนนั้นก็อาจจะหา อา ตอนมีชีวิตอาจจะหาทางระบายด้วยการที่แบบ ทำคนไม่ได้ก็เอาหมาแมวหนูนกอะไรแบบเนี้ยเหรอ?
ก็อันนี้ผมไม่ทราบว่า
อืม
ทำไมถึงต้องมีซากสัตว์ตรงนั้นด้วยครับ
เออ ๆ ๆ นะครับ โดยเฉพาะอีช็อตสุดท้ายเนี่ย ไอ้ตอนที่บอกว่าโดดมาคู่เนี่ย อันเนี้ยก็น่ากลัว โอ้โฮ ถ้าทำเป็นหนังนี่คือภาพจำเลยนะเนี่ย นะครับ เออ นะครับ นั่นคือเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลแอล กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ
ใช่ครับ
ปัจจุบันนี้แอลผ่านมา สิบ กว่าปีแล้ว เสียงล่ำลือเล่าอ้างของดวงวิญญาณของศักดาเองก็ดี ของบูเองก็ดีเนี่ย ยังคงเกิดขึ้นที่สถาบันแห่งนี้อยู่ไหม?
มันก็เหมือนกับเป็นตำนานวิทไลไปอะครับมัน
เหรอ?
มันก็จางๆไปแต่ว่ามันก็เหมือนเป็นตำนานวิทไลไป
อา โอเคๆ
ใช่
ได้ ได้เลยนะครับ นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะ นะครับ ถ้าเกิดว่าได้ยินอะไรคืบหน้ามาเนี่ย เอาเรื่องนี้กลับมาเล่าให้พี่เก่งฟังอีกนะ แล้วบอกเฮ้ยพี่ผมแบบกลับมา
ครับได้ครับผม
เฮ้ย เพื่อนโทรมาให้ฟังถึงเรื่องราวของศักดากับบูยังมีอยู่ แล้วถ้ามันยังมีอยู่มันมีอะไรนะ
ครับได้ครับ
ได้เลยแอล ขอบพระคุณมาก สนุกมากเรื่องนี้ นึกภาพตามขนลุกเลยอะนะฮะ เรียบเรียบเคียงเคียง แต่บอกเลยครับว่า โอ้โห ดุมากโหดมากเรื่องนี้ขอบพระคุณจริงๆแอลมากี่ทีก็ไม่เคยทำให้พี่แล้วก็แฟนรายการผิดหวังเลยนะครับขอบพระคุณมากนะครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับ